ทุกคนนะครับ ผมฝากให้เป็นข้อคิดก่อนทิ้งท้ายวันนี้คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์พี่น้องสื่อมวลชน นะครับนะนะครับผู้สนใจข่าวสารทางด้านกฎหมายทุกท่านนะครับ เรามาพบกับรายการทนายคลายทุกข์นะครับ โดยทนายเดชานะครับจุกรูนะครับจุกรูนะครับ สบายสบายครับสวัสดีครับ นะจุกรูนะครับจุกรูนะครับทนายอย่าเปลี่ยนไปนะครับอ๋อไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับผมยังรัก เอฟ ซี ทุกคนรักแตงโมเหมือนเดิมอุดมการณ์เหมือนเดิมครับ สบายดีนะครับสบายดีครับไม่มีเปลี่ยนครับ นะนะครับอย่าไปหลงเชื่อ พวกโกหกตอแหลนะครับผมเหมือนเดิมครับ เป้าหมายในการเข้ามาทำคดีน้องแตงโมนะครับ นะก็คือเอาคนร้ายเข้าคุก นะครับนะคุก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  นะครับไม่ว่าจะหนีไปบวชไปธุดงค์อะไรต่างๆนะครับเอาเข้าคุกหมด นะครับ ใครรู้จักผมนะครับก็ต้องรู้ว่าผมเป็นคนยังไงตรงไปตรงมา ผมไม่ชอบใครผมก็ด่าเลยผมไม่สนใจ นะไม่ว่าจะทัวร์เธออะไรต่างๆผมไม่สนใจละผมเตรียมที่จอดไว้หมดแล้วครับจุกรูนะครับ คนหลงคนร้ายใครจะหนีไปบวชไปอะไรต่างๆสมมุติว่าทำผิดจริงติดคุกหมด นะถ้าฟังอยู่ตรงนี้ก็ให้รู้ไปเลยว่าผมเอาติดคุกหมด และก็ตำรวจเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขาฉลาด เขาสับขาหลอกตลอด นะเขาบอกไม่มีหลักฐานนะแต่ความจริงแล้วหลักฐานเขาแน่นปึ๊ก นะครับขอให้มั่นใจในตำรวจ นะผมคุยกับพี่ตำรวจทุกวัน ขอให้มั่นใจครับการสืบสวนสอบสวนทำทุกวันโดยเฉพาะการสืบสวนเนี่ยทำทุกวันไม่มีวันหยุดขอให้สบายใจได้ นะ ตำรวจสรุปเป็นคดีประมาทใช่หรือไม่ยังครับยังไม่สรุป ข่าวปลอมข่าวเท็จทั้งนั้นครับ วันๆเนี่ยจะมีคนใส่ร้ายตำรวจทั้งวัน นะ ทั้งๆที่ตำรวจเขาทำงานก็ใส่ร้ายใส่ร้ายทุกวันจุกรู นะไม่รู้เองจะทำไปเพื่ออะไรแล้วก็บอกว่ารักแตงโมรักแตงโมรักแตงโมแต่เป็นไงด่าตำรวจด่าทนายทุกวัน ตำรวจต้องไปสืบสวนต้องมีกำลังใจ ต้องมีพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนด่าทุกวัน เริ่มตั้งแต่ไปไงทำงานช้า อายัดช้า นะ เออรับเงิน นะผู้ต้องหาเป็นคนรวยตำรวจน่าจะรับเงินรับทองไปแล้วอะไรต่าง พี่น้องครับด้วยความเคารพนะครับ พี่น้องอยากจะรู้ว่าใครฆ่าแตงโมตายผมก็อยากรู้ ผมก็อยากรู้ว่าใครทำให้แตงโมตายแล้วคนที่ต้องทำให้ คนที่จะพิสูจน์ความจริงว่าแตงโม นะตายเพราะใครอะไรมันก็คือตำรวจ เขามีหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วพี่น้องต้องให้กำลังใจเขาบ้าง ไม่ใช่วันๆนั่งด่า ตำรวจรับเงินตำรวจอายัดช้า นะตำรวจมีพิรุธ นะครับงานการไม่ทำสงสัยรับตังค์ผู้ต้องหาสองคนเป็นลูกนายพล เงินเยอะเงินหนาป่านนี้คงรับเงินกันไปเยอะแยะแล้ว ทนายเดชาเข้า นะครับ เข้ามาทำคดีก็เป็นไงรับตังค์รวยกันแล้วพูดจากลับไปกลับมาผมถามอ่ะ คนที่มีหน้าที่ในการที่จะ เรียกความยุติธรรมให้กับแตงโมนี่คือใครคือผมคือทนายเดชาทนายกฤษณะ แล้วก็ตำรวจโดนด่าทุกวัน ด่าเช้ากลางวันเย็นด่าเช้ากลางวันเย็น นะครับ ใช้ถ้อยคำหยาบคาย นะครับบอกว่ารักแตงโมนะแต่ละคน นะครับคนพวกนี้ไม่ได้รักแตงโมเลยนี่ฝากไว้ นะผมมีหน้าที่ต้องค้นหาความจริงเอาคนร้ายมาลงโทษพวกคุณต้องให้กำลังใจ ไม่ใช่มานั่งด่าทนายด่าตำรวจ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับก่อนเริ่มต้นรายการนะครับ นะ เข้าใจนะครับเรากำลังช่วยกันค้นหาความจริง นะประวัติที่ผ่านมานั้นผมเป็นทนายมาสามสิบหกปี นะครับเราต้องไปไงช่วยกันค้นหาให้กำลังใจผมให้กำลังใจกฤษณะให้กำลังใจตำรวจ เขาทำงานกันหนัก ผู้การสืบสวน นะผู้การตี ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่ง ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับท่านผบตรทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานกันนะ นะส่วนไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดแม่งด่าอย่างเดียว ไม่รู้นะใครไปเหยียบหางอะไรมันนะวันๆเนี่ยแม่งนะด่าอย่างเดียวไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยเลย นะ ผมเข้าไปนั่งฟังการสรุป ชันสูตรการตายออกมาเอาความจริงมาพูดแม่งบอกว่าอะไรรับเงินมาแล้ว ไอ้พวกจิตใจสกปรกทั้งหลาย นะผมก็ไปนั่งฟังตำรวจฟังหมอเขาพูดเขาก็บอกว่าเอ้าฟันไม่หัก นะ ผมก็มาบอกความจริงเท่าที่ผมเห็นมาแม่งมาด่าผมบอกผมกลับลำก็ผมไปเห็นมากับตานะครับ หมอให้ดู นะบอกหมอตำรวจไม่น่าเชื่อถือตำรวจไม่น่าเชื่อถือทนายไม่น่าเชื่อถือ นะและเองจะไปเชื่อถือใครวะ นะก็ผมก็ไปนั่งอยู่ในก็นั่งคนตั้งสิบหกสิบเจ็ดคน ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้น หมอก็เหมือนกันเรียนจบมานะ ห้าหกคนนั่ง นะไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดด่าอย่างเดียว ผมไม่เข้าใจว่าเราไม่รู้ว่าไปเหยียบหางอะไรมันหรือเปล่า ผมไม่เข้าใจนะผมก็มาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่าเข้าไปคุยกับตำรวจคุยกับหมอตำรวจเห็นอะไรบ้าง ก็มาเล่าให้ฟังแม่งด่าอย่างเดียว นะยังสงใจไอ้พวกนี้แม่งยังไงแม่งมึงโรคจิตหรือเปล่าวะ ก็ไปออกมาเล่าว่าเนี่ยตำรวจเขาบอกอย่างนี้ฟันก็ไม่หัก รอยฟกช้ำดำเขียวก็ไม่มี ถูกทำร้ายร่างกายก็ไม่มีทุบกะโหลกก็ไม่มีรัดคอก็ไม่มีไฟไหม้ก็ไม่มีใช้มีดฟันก็ไม่มีก็ก็ก็มันชัดเจนกับหมอเป็นคนพูดตำรวจ นะพวกเองไม่เชื่อหมอเองเองบอกว่าหมอไม่มีเกียรติ หมอตำรวจไม่มีเกียรติตำรวจแม่งไม่มีเกียรติ นะไอ้พวกคนด่านี่แม่งเกียรติเยอะนะแม่งไปเชื่อใครก็ไม่รู้ ด่าเขาอย่างเดียว ระวังนะพวกพวกเองจะเป็นมะเร็ง นะครับ นะบางคนบอกว่าไม่เห็นไม่เห็นศพ เราจะไปดูทำไมศพเขาถ่ายรูปมาแล้วก็ชัดทำไมตำรวจเขาทำรูปปลอมไงเองไปแจ้งความสิ แม่งด่าอย่างเดียวไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรเลยผมไม่เข้าใจว่ามันมันด่าอะไรมันมันไม่มีสติอะไรเลย ทำไมไอ้ไอ้คนในโซเชียลนี่แม่งพูดแล้วมีราคาไง นะ หมอของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกี่คนเขาเรียนจบมาเขามีความรู้ไม่มีค่าเลยไง นะบางคนก็บอกว่าหมอทำฟันปลอมบ้างล่ะ นะทำลายศพบ้างล่ะเปลี่ยนศพบ้างโอ้โหแม่งโคตรบ้าเลยมึงดูหมังมากแล้ว นะครับไม่เชื่อหมอไม่เชื่อตำรวจผมถามไอ้คนที่ด่าหมอเอ่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติด่าตำรวจผมถามว่าคุณเป็นใครมีค่ามากขนาดไหน ตัวคุณเองมีเกียรติขนาดไหนคุณไปด่าเขาผมก็เห็นอะไรมาก็เล่า นะครับ นะ กลับลงกลับลำกลับอะไรของเองก็ไปนั่งฟังเอาความจริงมาพูดเสือกไปเชื่อไอ้คนที่ นะพูดไม่เป็นความจริงเสือกไปพูดงงเลย สติครับสติ นะ นะครับมีสติบ้าง นะเสพข่าวต้องมีสติ มีสติปัญญาบ้าง นะครับนี่คือเรื่องแรกที่จะบอก ผมไม่เข้าใจเลยอะไรนะ คนที่เป็นติดตามเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยนะครับ นะ ผมเป็นทนายความการพูดการจาต้องอยู่บนหลักฐานผมมีต้นทุนทางสังคม นะครับ จะมากะจะมาโกหกทำไมมันไม่ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นต้องมีสติ นะครับก็ฝากไว้ต้องรอให้ตำรวจเขาไปแจ้งความหรือไงดำเนินคดีหรือไง นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง การผ่าศพของตำรวจ นะของหมอตำรวจเขาก็ทำตามขั้นตอน หมอต่างๆเขาจะไม่มีส่วนได้เสียทำไมอะไรไง เขาไม่มีเกียรติเท่าไอ้พวกที่ด่าเลยไงไอ้คนที่ด่านี่เป็นไงโอ้โหเกียรติมันเยอะเลยไง ฮะไอ้คนที่ด่าเนี่ย มีเกียรติมากกว่าหมอตำรวจหรือไงหมอตำรวจไม่มีเกียรติหรือไง สติบ้างมีเหตุมีผลบ้าง นะครับอันนี้คือฝากนะด่าอย่างเดียว วันนี้ไปกันใหญ่ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าอย่าล้ำเส้น ไม่รู้เขาบอกใครไม่รู้อย่าล้ำเส้นการจะผ่าศพครั้งที่สอง อย่าล้ำเส้น นะเขาไม่สามารถจะผ่าศพได้ตามอำเภอใจอยากจะผ่าตอนนั้นตอนนี้ รัฐมนตรีบอกครับอย่าล้ำเส้นผมก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดชัดอย่าล้ำเส้น การจะผ่าศพครั้งที่สองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะตามหลักกฎหมายเนี่ยให้ผ่าแค่ครั้งเดียวจะผ่าจะผ่าศพครั้งที่สองได้เนี่ยไปเปิดตำราไปเปิดกฎหมายดูใครเรียนกฎหมาย นะนี่เพจทนายคลายทุกข์นะ ไม่ใช่เพจโจร การจะผ่าศพได้เนี่ยกฎหมายเนี่ยพระราชบัญญัติการให้บริการ ทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย นะเราไปดูมาตราห้าวงเล็บสี่เขาเขียนไม่ชัด ถ้าคุณจะผ่าผ่าศพซ้ำ ผ่าซ้ำหมายถึงผ่าแล้วผ่าอีกอ่ะผ่าซ้ำ ในทางปฏิบัติมันมีไม่กี่คดีหรอกครับที่ผ่าซ้ำ นะเช่นคดีห้างทอง ผ่าครั้งแรกตำรวจผ่าต่อมาก็นิติวิทยาศาสตร์ก็หมอพรทิพย์ ผ่าครั้งที่สามนะศิริราชคดีห้างทองจำได้ไหมคดีใหญ่ ลองเข้า Google แล้วพิมพ์ว่าคดีห้างทองอ่ะ ที่อัยการปรเมศ เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยการผ่าศพเนี่ยผ่าหลายๆครั้งนี่ไม่ใช่ว่าดีนะ คดีห้างทองครับผ่าสามครั้ง หมอตำรวจผ่าเสร็จอ้าวมาหมอพรทิพย์ นะสุดท้ายมาศิริราชถ้าผมจำไม่ผ่าสามครั้งสามครั้งครับ ผลปรากฏเป็นไงครับคดีแพ้ ศาลยกฟ้อง นะพี่น้องประชาชนที่ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ช่วยไปดูนะครับไปค้นเข้า Google ครับ การผ่าศพสามครั้งคดีห้างทองจำได้ไหม ที่คุณนพดลน่ะ นะถูกกล่าวหาเป็นจำเลยคดีฆ่าพี่ชายอ่ะ ไปดูครับ นั่นคือการผ่าศพในอดีตที่มีการผ่าหลายครั้งหมอตำรวจอ่ะหมอพรทิพย์แล้วก็ศิริราชถ้าผมจำไม่ผิดสุดท้ายศาลยกฟ้อง ไม่สามารถหาสาเหตุการตายได้ สติครับสติครับ นะมีสติคิดอย่างมีระบบหาข้อมูลบ้าง ทำการบ้านก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นการด่าคนอื่นแม่งโคตรง่ายเลยแค่แหกปากออกมาแล้วก็จบ และไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อสังคมเลย มีปากก็พูดไปเรื่อย ทำการบ้านก่อนที่จะมา วิพากษ์วิจารณ์ไปดูเข้า Google ไปพิมพ์ดูการผ่าศพในอดีต ผ่าหลายๆครั้งไม่ใช่เป็นผลดีอัยการปรเมศอธิบดีอัยการคดีอาญา อาญาทน อาจารย์ปรเมศครับอัยการชื่อดัง ให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีไปดูครับ บอกว่าการผ่าศพหลายๆครั้งไม่ใช่เรื่องดี นะครับ แล้วผ่าไปผ่ามาปรากฏว่าอะไรหาสาเหตุการตายไม่ได้ ผ่าถึงสามครั้งคดีใหญ่มากครับ นะ เริ่มตั้งแต่หมอตำรวจแล้วก็หมอหมอพรทิพย์แล้วก็หมอศิริราชไปไปลองดูไปดูดูจากอมรินทร์ก็ได้ เพราะฉะนั้นการผ่าศพหลายๆครั้งไม่ใช่ดีเสมอไป นะครับ นะ ตามกฎหมายของนิติวิทยาศาสตร์มาตราห้าวงเล็บสี่การจะผ่าซ้ำได้ต้องเป็นกรณีมีความจำเป็น มันจะมีความจำเป็นอะไรถึงจะถึงจะต้องผ่าใหม่เช่นหมอตำรวจทุจริต นะคดโกง ผ่าผิดวิธี บกพร่อง นะเอ่อทำงานไม่เรียบร้อยนะ ไร้ซึ่งสติปัญญา คือพูดง่ายโง่ นะครับ คือมีความโง่เขลาปัญญา นะทำงานผิดพลาด นะล้มคดีอะไรต่างๆมันต้องเป็นกรณีที่เขาไปทำงานผิดพลาด ถึงจะมีการผ่าซ้ำได้ ตามกฎหมายของนิติวิทยาศาสตร์มาตราห้าวงเล็บสี่จะผ่าได้ต่อเมื่อได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการ คณะกรรมการนิติวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วย ปลัดกระทรวง ยุติธรรมเป็นประธาน ผบตรหมออะไรอีกเยอะแยะมากมายรวมแล้วเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหเยอะเลยสิบห้าคน ต้องให้ ผู้เชี่ยวชาญหมอต่างๆเนี่ยรวมแล้วสิบห้าคนลงมติ ว่าก็ในเมื่อหมอนิติอ่านิติเวชตำรวจเขาผ่ามาแล้ว นะคุณจะมีความจำเป็นอะไรที่ต้องมาผ่าเพิ่มแล้วผ่าบ่อยๆก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะดีเสมอไปมันอาจจะดีก็ได้ ยิ่งสับสนไปใหญ่ก็ได้เอ้าผลครั้งที่หนึ่งไม่เหมือนครั้งที่สองครั้งที่สองไม่เหมือนครั้งที่สามสุดท้ายศาลยกฟ้อง หาสาเหตุการตายไม่ได้ไม่รู้ มันเกิดจากอะไรกันแน่หมอคนหนึ่งก็ผ่าแล้ววินิจฉัยไปอย่างคนที่สองก็ไปทางคนที่สามก็เรียบร้อยยกฟ้อง นะครับไปดูครับคดีห้างทองครับ นะจะด่าชาวบ้านทำการบ้านหน่อย ทำการบ้านก่อนด่าชาวบ้านยาวมัน นะยาวมันด่าด่าใครด่าแต่ทำการบ้านไปศึกษาหาความรู้บ้าง และแหล่งในการศึกษาหาความรู้หาแหล่งที่แม่งมีมีราคามีคุณค่าหน่อย นะครับไม่ใช่เพจโจรเพจดาร์ก เพจที่แม่งไม่มีที่มาเท่าไปไปหาเพจที่แม่งมีองค์ความรู้หน่อย ไปทำการบ้านหน่อยไปดูเพจหมอนะอย่างเช่นอะไรนายกสมาคม หมอนิติเวช แห่งประเทศไทยอะไรต่างๆเช่นหมอสมิธ ไปดูไปดูเพจที่เป็นของแพทย์เปิดเออเฮ้ยเป็นเป็นยังไงวะการผ่าศพคืออะไรการชันสูตรคืออะไรการถ่ายภาพจากศพคืออะไรไปหาคนที่แม่งมีสติปัญญาหน่อยไป คือไปเติมปัญญาก่อนที่จะแหกปากด่าชาวบ้านเขา ไปดูหน่อย นะแล้วเวลาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันจะได้มีคุณค่าไงเพราะว่าทำการบ้านบ้างไปหาความรู้ นะครับ เพจทนายคลายทุกข์เนี่ยนะถึงบอกเป็นเพจที่ให้ปัญญาไปดูเพจหมอหมอต่างๆหมอนิติเวชใครบ้างไปอ่านบทความทำการบ้านเข้า Google อะไรต่างๆแล้ววิจารณ์เขา นะครับเข้าใจนะ การผ่าซ้ำภาษากฎหมายเรียกว่าการผ่าซ้ำหรือการผ่าครั้งที่สองต้องมีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นไม่ต้องผ่าอีกจะผ่าทำไม ตำรวจก็ผ่าเสร็จแล้วจบแล้ว นะก็เรียบร้อยหมดหน้าที่พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนไม่มีหน้าที่อะไรต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับนิติวิทยาศาสตร์ หลายคนบอกโอ้ยตำรวจเตะถ่วงไม่ยอมทำหนังสือไม่ยอมนั่นยอมนี่ เป็นการบิดเบือนทั้งสิ้น คนที่บอกว่าตำรวจเตะถ่วงนะครับในการอ่าอ่าเกี่ยวกับเรื่องการผ่าศพครั้งที่สองเนี่ยคนพวกนี้คือคนโกหกตอแหล ผมคุยกับตำรวจตลอดวันนี้ทั้งวันไม่มีเขาจะเตะถ่วงทำไมเพราะมีข่าวออกมานะผมโทรไปถามเลยนะผู้การสืบนะ ผู้กำกับโรงพักสภ.เมืองมีใครเตะถ่วงไม่มีเขาชี้แจงผมอย่างละเอียดไม่มีอะไร มันหมดหน้าที่แล้วเขาชันสูตรพลิกศพ จบแล้ว ศพไปอยู่ที่อานิติเวชตำรวจเอ้า ก็แม่คุณแม่น้องแตงโมอยากจะได้ศพเขาก็บริการรับส่งส่งไปที่ธรรมศาสตร์ หลังจากนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ หลังจากนั้นจะผ่าอย่างไรที่ไหนก็แล้วแต่พระเดชพระคุณเถอะครับ นะ นะแล้วแต่ท่านนะครับท่านจะจะผ่าไงมันไม่มีกฎหมายบอกไอ้ตำรวจต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆการการบอกว่าตำรวจเตะถ่วงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นการโกหกกลางวันแสกๆไม่มี นะครับ ไม่มีกฎหมายมาตราไหนเลยครับตำรวจต้องทำนั่นทำนี่อะไรต่างๆนะครับ การผ่าครั้งที่สองเป็นไปตาม กฎหมายของนิติวิทยาศาสตร์นะครับมาตราห้าวงเล็บสี่ ถ้าอยากผ่าก็อ้าวคณะกรรมการมีสิบห้าคนก็ลงมติไปสิก็วันนี้ก็ลงมติไปเรียบร้อยเอกฉันท์ให้ผ่าได้ก็พรุ่งนี้ก็ผ่าไปบ่ายสองก็ผ่าไป ตำรวจไม่ได้เตะทวง เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตามข่าวสารไปทำการบ้าน ไปเติมสมองหน่อยสมองอะเติมเติมสมองก่อนวิจารณ์ด่าชาวบ้าน เข้า Google พิมพ์เลยพรบว่าด้วยการให้บริการนะนิติวิทยาศาสตร์ นะพอเข้าไปแล้วไปเปิดดูมาตราห้าวงเล็บสี่ทำการบ้าน ก่อนจะมาแหกปากด่าตำรวจด่าอะไรต่างๆทั่วไปคนที่เขาทำงานแม่งก็หมดกำลังใจ นะด่าอย่างเดียว แต่ในสมองไม่ได้ทำการบ้านหาเลยเลยนี่คือสั่งไว้เพราะนั้นตำรวจไม่ได้เตะทวงเขาอยากจะให้รีบดำเนินการผ่าเลยเขาถึงรีบส่งศพต่างๆไปธรรมศาสตร์นะนิติวิทยาศาสตร์อยากผ่าก็ผ่า และมีคนบอกว่าอะไรก่อนหน้านี้ไม่เคยตั้งกรรมการ นะ ก่อนจะมีการผ่าครั้งที่สองอันนี้เป็นเท็จครับไม่จริงครับ การที่ไม่มีตั้งไม่มีการตั้งกรรมการสมมติจะให้นิติวิทยาศาสตร์นะอ่านะนะ ถ้าจะให้นิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมหรือเรียกว่านิติวิทย์ของกระทรวงยุติธรรมผ่า ก่อนหน้านี้ไม่ต้องตั้งตั้งกรรมการต้องเป็นการผ่าครั้งแรกเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนว่าอย่าบิดเบือน อย่าตอแหล นะครับอย่าตอแหลนะครับ การผ่าครั้งแรกอ่ะสมมติมีคนถูกยิงตายกันมาเฮ้ยกูไม่ไว้ใจตำรวจเว้ยตำรวจแม่งเชื่อถือไม่ได้ นะกูเกลียดตำรวจตั้งแต่กูเกิดมานะครับเพราะฉะนั้นผ่าครั้งแรกจะไปนิติวิทยาศาสตร์เลยอันนี้ได้ นะครับไม่ต้องตั้งกรรมการ การที่ต้องตั้งกรรมการคือการผ่าซ้ำหรือผ่า ครั้งที่สองเป็นต้นไปต้องตั้งกรรมการต้อง ต้องตั้งกรรมการเพราะอะไรครับ ตั้งขึ้นมาเตะทวงเหรอไม่ใช่ครับ กฎหมายบังคับ การผ่าศพไม่ใช่การนะการสับหมูนะนะสับเนื้อสับอะไรตามตลาดไม่ใช่ ศพคนนะครับต้องให้เกียรติผู้เสียชีวิต ให้เกียรติญาติ เพราะฉะนั้นกฎหมายบังคับ เนี่ยนั่งฟังผมอยู่เนี่ย มีโทรศัพท์หลายเครื่องเข้า Google พิมพ์เลยตามที่ผมบอกพรบเรื่องการให้บริการนิติวิทยาศาสตร์ แล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูมาตราห้าวงเล็บสี่กฎหมายบังคับต้องทำต้องตั้งกรรมการถ้าจะผ่า นะ ถ้าจะผ่าสองครั้งต้องตั้งกรรมการ เข้าใจนะครับ ถ้าไม่ตั้งกรรมการผ่าไม่ได้ไม่เกี่ยวกับตำรวจ อย่ามาโยนขี้ให้ตำรวจ นะครับอย่ามาโยนขี้ อย่าทำให้สังสังคมสับสน นะครับจำไว้นะครับอย่าทำให้สังคมสับสนไม่เกี่ยวกับตำรวจ กฎหมายมันเขียนชัดผ่าครั้งที่สอง จะผ่าได้ตามกฎหมายมันมีไฟบังคับมาตรามาตราห้าวงเล็บสี่ เข้าใจชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นตำรวจเขาไม่มีเขาไม่มีมาเตะถ่วงเนี่ยถ่วงทำไมอ่ะ คุณไปผ่าให้มันจบๆไป พอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าตรงกันก็ดี ถ้าไม่ตรงกันอ่ะก็ว่ากันไปถ้ามีหลักฐานว่ามีการทำร้ายร่างกายหรือหรือการฆ่ากันตายอะไรต้องว่าว่าไปก็แจ้งข้อหาเพิ่มเขาชอบจะได้จบจบจริง นะครับ การให้ความรู้ของผมเนี่ยนะครับเป็นคนตรงไปตรงมาผมไม่สนใจแม่งละทัวเธออะไรนะไม่สนใจนะผมเข้ามาทำคดีผมเป็นทนายอาชีพ ไม่ใช่พวกทนายประเภทหิวแสงอะไรต่างไม่ใช่เข้ามาทำอย่างไรหาคนผิดมาลงโทษ คนที่มีหน้าที่สืบสวนสอบสวนคือตำรวจแล้วไปนั่งด่าเขาทุกวัน นะแล้วใครแม่งอยากทำงานนะด่าทุกวัน ด่าตำรวจเสร็จเอาด่าทนายอีกนะเออดูดิ ไม่เข้าใจนะแต่ละคนเนี่ยนะ แล้วบอกว่าอะไรรักแตงโมรักแตงโม รักยังไงวะไอคนทำงานนั่งด่าแม่งทุกวัน แต่กลับไปเชื่อไอคนพวกที่แม่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในคดีเลย ไปฟังไปเชื่อมันมโนเข้าไป นะแบบนั้นแบบนี้แบบอะไรบอกแล้วว่ามัน fake news มันของปลอมทั้งนั้น ร้อยหกสิบคลิป ร้อยหกสิบ การโพสต์บนโซเชียลมีเดีย เป็นของปลอมทั้งนั้น นะครับ นะ เป็นของปลอม พูดเพื่ออะไรด่าทนายเพื่ออะไรด่าตำรวจเพื่ออะไรก็หมดกำลังใจปล่อยแม่งไปดีไหมก็ดี ฮะ ด่าตำรวจด่าทนายทุกวัน นะครับ ไปทำการบ้าน นะครับทำการบ้านฝากไว้ เออนะครับ วันๆนะตั้งคำถามไม่เป็นแบบนั้นไม่เป็นแบบนี้ใครก็จะไปทำอะไรตามใจเองอะนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมวันนี้พูดบอกเฮ้ยไม่ใช่นะการผ่าศพครั้งที่สองมันมีกฎหมายรับรองคุ้มครอง นะจะไปทำตามใจใครไม่ได้ ให้กูจะเอาวันนั้นวันนี้กูอะไรมันไม่ได้รัฐมนตรีพูดชัดอ่ะ อย่าล้ำเส้น นะครับเขาไม่รู้พูดถึงใครก็ไม่ทราบ นะครับ รายการนี้คือรายการให้ความรู้ แม่จะเอาทัวร์มาลงมาอะไรต่างๆผมไม่สนใจหรอกหน้าที่ผมคือทนายอาชีพรักษาผลประโยชน์ทำยังไงเอาคนร้ายแม่งมาติดคุกจบ นี่คือภารกิจผมแล้วก็ภารกิจอ่าของคุณแม่น้องแตงโม นะพอคุณแม่บอกว่าขู่ว่าไอ้ใครไปใส่ร้ายเขาจะแจ้งความจับอ้าวด่าคุณแม่พอผมบอกว่าตำรวจเขาจะจับร้อยสิบคลิปอ้าวมาด่าผม นะถ้าพวกเองในพวกไอ้เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายถ้าพวกเองไม่ได้ไม่ได้เอาข้อความเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เองจะไปกลัวอะไร ก็แสดงว่าพวกเองก็รู้ว่าสิ่งที่เองเองทำนี่คืออะไรความเท็จใช่ไหมหรือไม่อย่างไร นะแต่คนไหนเนี่ยมีพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์นะคุณเอามาหาผมเลยเดี๋ยวผมพาไปส่งให้ตำรวจ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้ารู้ว่าเป็นความเท็จเนี่ยผมบอกอยู่แล้วแม่งเท็จหมดเลยร้อยหกสิบคลิป เป็นไง ก็หยุดซะหยุดสร้างความวุ่นวายให้กับสังคมผมถามว่าคุณเอาคลิป โกหกมาปล่อยทางโซเชียลมีเดีย บ้านเมืองวุ่นวายไปหมด ตำรวจทำงานก็แม่งเสียสมาธิเลยเอ้ายังไงแน่วะเอ้ามีการเอาเอาเชือกรัดคอเอาไวน์สาดเอาไฟเผาแตงโมอ่าบางคนบอกมีการแทงแตงโมบนเรือโอ้มึงบ้าหรือไงตำรวจก็ไขว้เขวไปหมด นะ กระจายข้อมูลเท็จไปทั่วโซเชียลมีเดียหมด นะครับ บางคนก็บอกทุบกะโหลกบางคนบอกนะเอาเอาขวดไวน์ตีหน้าบางคนกอดไปเอาดึงผมอะไรโอ้โหมึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า เติมสมองก่อนวิจารณ์ทำการบ้านก่อนวิจารณ์คนอื่น นะครับ นะ ผมทนายเดชาไม่สนใจอะไรเราโซเชียลโซเชียลอะไรแหละนี่ผมมาเล่าให้ฟังให้ความรู้กับประชาชนว่าต้องมีสติวิจารณ์อะไรไปทำการบ้าน นะ จะวิจารณ์คนอื่นไปศึกษาหาความรู้ก่อน ขั้นตอนการผ่าศพทำยังไงผ่าตผ่าศพผิดประเภทเป็นยังไงไปติดตามเพจหมอก่อน นะครับผ่าครั้งที่สองทำไมต้องผ่าต้องผ่าไปอะไปหาความรู้หน่อย หาความรู้จะวิจารณ์อะไรต่างๆนะ นะผ่าศพก็ต้องถามหมอผ่าศพไม่ใช่ไปถามคนอาชีพอื่น กฎหมายก็ต้องถามทนาย เข้าใจไหมครับ นะการสืบสวนสอบสวนก็ต้องเชื่อตำรวจไม่ใช่ไปเชื่อใครไม่รู้ ไม่รู้แม่งเป็นใครวิพากษ์วิจารณ์นะถ้าเรื่องการสืบสวนสอบสวนก็ต้องถามตำรวจ ข้อกฎหมายก็ต้องถามทนายผ่าศพก็ต้องไปเชื่อหมอ นะหมอที่ว่านี่คือหมอที่คนผ่าศพ นะครับเข้าใจนะครับทำการบ้าน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องแตงโมนะครับ ผมในฐานะทนายผู้รับผิดชอบทุกอย่างในคดีนี้ต้องรับผิดชอบ ชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลต้องเป็นคนว่าความต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความผมไม่สนใจเสียงอะไรต่างๆทางโซเชียลไร้สาระ ยกเว้นคนไหนที่ช่วยค้นหาความจริงแบบบริสุทธิ์ไม่ใช่หิวแสงคุณมีหลักฐานอะไรคุณส่งมาเดี๋ยวผมไปให้ตำรวจ นะครับฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ก็คงสั้นๆนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์จุกรู จุกรูไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ